คิดถึงคุณจังของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่ดิฉันบอกค่ะ ว่าเราจะได้อยู่กับผู้ชายอารมณ์ดี ห้า วันเต็มๆเลย คุณสุเมธองอาจสวัสดีค่ะเห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่สวัสดีเสียงแค่เสียงพูดเขาก็เป็นกังวานและมีความ
โอ้โห
มีความสดใสอยู่ในตัว <laughs> เฮ้ยเสียงอย่างนี้ตั้งแต่เด็กป่ะฮะ
มันเสียงผมเหมือนพ่อฮะที่บ้านที่ผู้ชายเหมือนกันหมด
เสียงมัน เหรอฮะ
ใครโทรมาสมมติว่าเพื่อนน้องชายใช่แบบว่าเพื่อนน้องเพื่อนน้องชายผมโทรมาพ่อผมรับเอ้ยเป็นไงวะเออจะคุยกับใครครับพ่อ
คือเสียง แยกไม่ออกเลย อ๋อ
<laughs> ผมรับเองก็โดนโดนเพื่อนน้องใส่เหมือนกันว่ากเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน โอ้เหรอคะ
โดนเหมือนกันหมด
อืมเอ๊ะคุณสุเมธเป็นคนจังหวัดอะไรฮะเนี่ย
<laughs> ผมเกิดที่นี่ครับเกิดที่กรุงเทพนี่แหละเกิดโรงพยาบาลหญิงแต่ว่าก็ไปทั่วเลยฮะเพราะว่าพ่อผมรับราชการแล้วก็
เกิดที่กรุงเทพ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานเลย
ใช่ไปไปภาคเหนือ
อืม
ภาคเหนือก็จะมีเชียงรายเชียงใหม่
อืม
เอ่ออีสานนี่อยู่แค่สระบุรีแค่ใกล้ปากทาง
อืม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 
แล้วลงใต้ก็มีชุมพร
อืม
พ่อก็ย้ายต่อไปเรื่อยๆผมก็ไม่ไหวแล้วฮะผมไปอีกสองจังหวัดก็คือนครปฐมกับสระบุรีแล้วก็ย้ายเข้ากรุงเทพแล้วฮะต้องเรียนหนังสือแล้วฮะ
อ๋อ แสดงว่าตอนเด็กๆอยู่ไม่เป็นที่สิคะ
อยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่ละครับ
เหรอคะอยู่จังหวัดไหนมากที่สุดอะพอจะจำได้ไหม
ถ้าเป็นจังหวัดที่กำลังโตแล้วก็มีสนุกความสนุกเฮฮาเรากำลังโตด้วยความเป็นเด็กด้วยสนุกสนานด้วยก็จะเป็นเชียงรายกับเชียงใหม่
เชียงรายกับเชียงใหม่ก็คือทาง
สระบุรีด้วย
สระบุรีอืม
ครับผมนครปฐมนี่ต้องตั้งใจเรียนแล้วเพราะว่าขึ้นมสามแล้วต้องเรียนต้องสอบต่อมสี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแต่ตอนเด็กๆชีวิตก็สนุกเนาะพี่พี่ว่าชีวิตต่างจังหวัดนี่เป็นชีวิตที่สนุกมากคือมันมีความเป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วมันก็แบบว่าแบบเป็นกันเองอะทุกคนจะรู้จักกันสนิทสนมกันดี
ก็ หนุกหนุก ใช่ ใช่ฮะ ใช่ ครับแล้วก็คืออาหารการกิน
โอ้โหเชียงใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึงอาหารอร่อยมาก
อ่าใช่ อากาศอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อากาศไม่ค่อยดีมันจะดีอยู่แค่ครึ่งปีเพราะเขาจะมีเผานู่นเผานี่แต่สมัยก่อนนี่โอ้โหดีมากรถก็น้อยฮะสมัยที่ผมอยู่
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
แล้ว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 อย่างคุณสุเมธพี่น้องกี่คนที่
น้องชายอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อแสดงที่บอกว่าเสียงเหมือนกันเนี่ยนะ
เสียงเหมือนกันใช่
เออคุณพ่อน้องชายแล้วก็คุณเสียงเหมือนกัน
ครับ
แยกกันไม่ออกเลย
ก็เพื่อนส่วนใหญ่จะเพื่อนน้องผมฮะโทรมาเพราะเพราะเขาจะอยู่บ้านมากกว่าผมกับพ่อ
แสดงว่าต้องร้องเพลงเพราะทั้งสามคนเลย
ใส่มา พ่อผมจะร้องเพลงเพราะตอนดื่มฮะ
ตอนดื่ม <laughs> ยังไงฮะหมายความว่าไงฮะ
<laughs> จริงๆผมก็ได้อานิสงส์มาด้วยนะเพราะว่า
อันนี้ส่งในการดื่มหรือในการร้อง
ในในในการร้องเพราะว่าเวลาเวลาแบบเขาจะมีแอลกอฮอล์
<laughs> โอเค
holiday พ่อเป็นข้าราชการ
แอลกอฮอล์เดย์
คือศุกร์เย็นวันศุกร์เนี่ยตั้งแล้วแต่บ้านใครอ่ะวันนี้
แอล อ๋อโอเค
วันนี้ไปบ้านสรรพากรจังหวัดวันนี้ไปบ้านคลังจังหวัดวันนี้ไปบ้านพระราชพัสดุจังหวัดซึ่งพ่อผมอะไรเงี้ยก็ไป
อ๋อโอเคก็จะวนไปแล้วแต่ละบ้านก็จะมีเครื่องดื่ม
วนไป ก็เต็มที่แล้วครับ
พอกรึบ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 พอสนุกสนุก
ไม่ก็พอสนุกฮะแต่สนุกจนเกินเลยก็มีฮะ
พอสนุก แล้วแล้วแล้วสนุกแล้วไงฮะแล้วก็ร้องเพลง
<laughs> แต่มันในบ้านเองใช่แล้วก็ก็จะเป็นอานิสงส์มาถึงผมก็คือก็จะร้องเพลงร้องเพลงก็ได้ทีละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆใช่ใช่
อ๋อ ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะ แล้วตอนเด็กๆที่บอกโตมาจากเชียงใหม่เชียงรายนี่ร้องอะไรฮะร้องร้องอู้คำเป็นอู้คำเมืองมาหรือไม่หรือร้องธรรมดา
ครับ สมัยนั้น คืออยู่ในในบ้านเขาจะพูดกลางกันหมดนะฮะเพราะว่าเป็นคนจากภาคกลางไปอยู่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่า
พูดกลางกันหมดอืม ค่ะ
ผมมาหัดพูดเหนือตอนที่ ย้ายไปแล้วเพราะว่ารู้สึกคิดถึงเชียงรายกับเชียงใหม่มากก็ถึงมาหัดพูดเหนือแต่ตอนนั้นที่ร้องเพลงก็เป็นเพลงพวก
อืม
ครูสุเทพธานิครูธานินอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีลูกทุ่งบ้างนิดหน่อย
อ่า อ๋อ
สุนทราภรณ์บ้างสมยศบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอุ้ยก็เป็นเพลงไทยแบบไทยไทยเลยนะ
ใช่ไทยไทยสมัยนั้นสมัยสมัยรุ่นพ่อรุ่นพ่อร้องให้ผู้ใหญ่ฟังก็ต้องร้องเพลงในรุ่นพ่อให้ฟัง
เออ ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะแสดงว่าฟังดูแล้วเหมือนคุณพ่อเป็นข้าราชการใช่ไหมคะเพราะบอกว่ามีมีพวกข้าราชการมาบ้าน
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ทำทำอะไรนะ
ก็จะอยู่ใน ส่วนของกระทรวงการคลังฮะราชราชพัสดุนี้จะเป็นจะเป็นดูแลเรื่องจัดราชราชพัสดุ
อ๋อ เขาเรียกอะไรบุรุษนะ ราชพัสดุอ๋อเออเพราะเนอะชื่อเพราะดี
ใช่ฮะมันก็จะเป็นเรื่องของที่ที่ที่ของหลวงนะฮะที่ให้ที่ให้เอกชนเช่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืมแล้วอย่างนี้การเลี้ยงดูเข้มงวดไหมฮะเป็นลูกข้าราชการนี้
ก็จะดูแล เออ
คุณแม่ด้วยป่ะฮะคุณแม่ราชการด้วยไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าคุณแม่ผมย้ายย้ายพอพอมีน้องชายด้วยความที่ไม่อยากย้ายบ่อยๆก็เลยมาตั้งหลักรอที่กรุงเทพ
อ๋อ
นะฮะ ก็ก็อุ้มน้องไปอยู่กรุงเทพผมก็ตะเวนกับพ่อเฝ้าพ่อไม่ให้พ่อเหลวไหล
เออเออ เออ โอ้น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆอ๋อเลย
<laughs> แต่จริงๆก็เละไปกับพ่อแหละครับ
เอ๊ยยังไงเนี่ยรู้เห็นเป็นใจไปกับพ่อ
มันมันมัน
เออ
มันอยู่ในพื้นที่ฮะมันก็ต้องก็ต้องรับสภาพครับผม
ลูกผู้ชายอ่ะเออลูกผู้ชาย มีบ้างมีบ้างเออรับสภาพ <laughs> สภาพอะไรไม่บอกแล้วยังไงฮะโดนเลี้ยงแบบไหนบ้าง
<laughs> ก็
โดนเลี้ยงมายังไงโตมายังไงคะ
โตมายังไงหุงข้าวสมัยนั้นหุงข้าวผมหุงข้าวตั้งแต่
อ๋อทำเองใช่ไหมทำอะไรเองตั้งแต่เด็ก
ก็พอพอพอพ่อย้ายพอแม่ย้ายกับน้องไปแล้วผมก็ยังอยู่กับพ่อ
ๆอืม
ตอนอยู่กับพ่อนี่เข้าย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วตอนนั้นปประถมสามก็ สมัยนั้นสมัยนั้นหุงหม้อหุงข้าวไฟฟ้ายังไม่ทั่วแพร่หลายก็ต้องมีหุงข้าวแบบเช็ดน้ำ
อ๋อ อ๋อต้องลองต้องทำเอง
ต้องเอาขา ขา
เอาเอาขัดขัดหม้อไม้ขัดหม้อเออ
ขาเอาไม้เอาขัดฝาหม้อเอาน้ำรินน้ำออกมีดงหม้อดงข้าวซักผ้า
เออเก่งเนาะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมก็ถือว่าคุณพ่อฝึกงานคือฝึกการทำงานบ้านไปโดยปริยายอะ
นะฮะ คือจริงๆพ่อผมเป็นเด็กบ้านนอกเลยนะครับมาจากเขากรดที่ชุมพรนะกิ่งอำเภอท่าตะโก
อืม โอ้อยู่ทางใต้เหรอ
คือทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเขาเรียนสูงกันนะ
อยู่ทางใต้นะนั่นน่ะเออ
ใช่ เขาเรียนกันแค่ป .สี่ เขาก็เลิกเรียนกันแล้วครับก็พ่อผมมีคนเดียวในหมู่บ้านเลยฮะอ๋อข้ามน้ำข้าม
อืม ที่ยังเรียนอยู่
ข้ามเขามาเรียน
อืม
มาเรียนในกรุงเทพมาเรียนธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ก็ แกก็อยากจะก็มีเข้มงวดแหละฮะเพราะว่าแกแกก็แกก็มาอย่างนั้นแล้วแกก็ต้องเข้มงวดบ้าง
อืมก็ต้องเข้มงวดบ้างนะ อืมอืมเข้มงวดคือเข้มงวดนี่ต้องต้องเรียนดีต้องทำกิจกรรมต้องอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าแค่
อืม เรียนฮะส่วนใหญ่เรียนจะไม่ค่อยอยากให้ทำกิจกรรมแต่ผมก็จะผมก็ทำของผมเองนะฮะไม่รู้มันมัน
เรียนก็ต้องเรียน อืม ทำเรื่องดนตรีนี่แหละใช่ไหม
ก็หลายอย่างฮะเรื่องวาดรูปเรื่องศิลปะแล้วก็เรื่องดนตรีส่วนใหญ่จะเป็นสามอย่าง
อ๋อวาดรูปด้วยอ๋อ
พวกนี้
อ๋อก็อยู่กับศิลปะดนตรีวาดรูปก็ดีกีฬาล่ะคะ
ใช่ คือ กีฬาไม่ค่อยฮะกีฬาผมจะจักรยานก็ไปเดี่ยวๆไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยจักรยาน
อ๋อจักรยานนะ อืมอืม ค่ะแล้วมีวีรกรรมอะไรแสบๆไหมตอนเด็ก
โอ้ แสบๆมันมันเยอะจนไม่รู้อันไหนแสบสุดเหมือนกันนะฮะ
ๆอะไรโอ้โหเอาสักเอาสักอันหนึ่งสิฮะ
<laughs> ก็แกล้งคนนู้นคนนี้แหละฮะจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะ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 แกล้งแกล้งแกล้งเพื่อน
แกล้งคน แนวแนวแกล้งแกล้ง
นะฮะก็จะมี
แต่ไม่ไม่ถึงกับหัวล้างข้างแตก
เออไม่ถึงขนาดนั้นครับจริงๆผมค่อนข้างเรียบร้อยจริงๆค่อนข้างเรียบร้อยแต่ว่าจะ
อ๋อโอเค อืม
จะจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปในชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะจะโดนก็โดนโดนครูนี่แหละฮะเพราะว่าชอบเอากระดาษ
อ๋อดีจังเลย ขึ้นมาวาดรูปแทนที่จะ
นะฮะ
ทำโจทย์หรือฟังครู
แล้วแล้วสมัยนั้นมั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 นไม่ได้มีกระดาษวาดรูปขายเยอะแยะด้วยนะฮะก็คืออย่างกระดาษ
อืม
เอ โฟร์ ซีลงซีล็อกอะไรนี้มันก็มันก็มันก็ไม่ได้มีแพร่หลายอย่างนี้เมื่อก่อนก็สมุดเรียนใช่ไหมหน้ากลางก็จะหายหมด
อืม อืม อืมอืมอืมเสร็จเรา
ทีละ หน้ากลางไปเรื่อยๆนะฮะหน้าอาจารย์หน้าเพื่อนอะไรเงี้ยใช่
อ่าค่ะ อ๋อเหรอ <laughs> วาดได้หลายหน้าเลย
ถ้าจะถ้าจะมีแกล้งก็คือเนี่ยฮะพวกรูปวาดอะไรพวกเนี้ยเขียนล้อเขียนอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋ อ เออแสดงว่าเก่งถนัดทางทางทางเขียนขีดเขียนเขียนนะคะ
ก็ มันเป็นของเล่นของเราเพราะเราไม่มีเราไม่ได้เล่นได้อะไรฮะก็จริงๆไอ้พวกนี้มันเป็นของเล่น
อืมเป็นของเล่นเออฟังดูดีนะเป็นของเล่น
แล้วอืม เป็นของเล่น นะฮะก็เหมือนกับอย่างอย่างลูกผมก็เหมือนกันมันก็ไม่เคยเรียกร้องขอของเล่นอะไรมากมายของเล่นก็ที่อยากได้ก็เป็นของเล่นแบบสามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใครนะลูก
ลูกชายฮะ
อ๋ออ๋ออุ้ยนี่ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
นะฮะตุ้งแช่ชื่อตุ้งแช่
ตุ้งแช่ด้วยโอ้น่ารักจังเลย
ครับผมแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ก็จะเป็นแบบขอกระดาษกับสี
อ๋อเหมือนพ่อเลย
ก็นั่นคือของเล่นแล้วฮะ
เออน่ารักเนาะแล้วอย่างแล้วอย่างดนตรีนี่เออคุณสุเมธมาเริ่มมาเริ่มอยากเล่นหรือเริ่มต้นยังไงฮะชิ้นแรกนี่คือกีตาร์เลยป่ะฮะ
นั่นแหละของเล่นนะ ฮะ ชิ้นแรกคือขลุ่ยฮะ
ขลุย
ขลุ่ยคือจริงๆแล้วสมัยสมัยผม
โอ้ยตายแล้วโรแมนติกจังเลยเป่าขลุ่ยนึกถึงนึกถึงเรื่องอะไรนะ
<laughs> ไอ้ฝันอีเรียม
เออแผลเก่าแผลเก่าเออ
แผลเก่า คือสมัยผมมันจะต้องต้องเรียนขลุ่ยตอนประมาณปสองปสามเนี่ยต้องมีขลุ่ยเรียนแล้วก็มันมันเรียนแล้วมันก็ไปเรื่อยอะฮะ
เออ มันต้องใช้ลมเหมือนกันเนอะ
ใช่
อืม
คือบังเอิญว่าผมสมัยอยู่เชียงรายเนี่ยนะฮะตอนที่ยังยังไม่มาอยู่เชียงใหม่เนี่ยตอนนั้นที่โรงเรียนก็ก็จะมีวงพวกเมโลเดียน
ค่ะเออ
อะไรพวกนั้นเนี่ยฮะแต่ว่า
รู้มาลีไม่รู้แมวเมียวนั่นแหละเออ
อ่าใช่แต่ว่าพ่อไม่อยากให้เล่นเพราะว่ามันแพง
มันแพง
อืมแล้วบอกว่าจะเป่าไว้ได้สักกี่ปีเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทิ้งซึ่งเราก็ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองเลยให้พ่อเห็นเพราะว่า
<laughs> อืมอืมอืม
เรื่องดนตรีเขาก็เห็นว่ามันร้องเพลงได้เป็นปกติเวลาอยู่วงเล่ามันก็ไปยืนร้องเพลงเอาตังค์สิบบาทยี่สิบบาทอยู่ได้เป็นปกติ
ค่ะ เออ เออ เออแล้วจะมาเล่นดนตรีทำไม
เออผมก็ไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นนักร้อง
อ๋อ
ของโรงเรียนไปเพราะว่ามันไม่ต้องเสียเงินซื้อเมโลเดียน
เอาโอเคแล้วเป็นนักร้อง
<laughs> เหตุผลคือไม่ต้องเสียเงินซื้อเมโลเดียนแค่นั้นเองฮะ
<laughs> ก็ดีก็ดีก็ดีแต่จริงๆนะคนเราถ้าเกิดว่าคือบางทีพรสวรรค์ก็อยู่ในตัวนะโดยที่เราไม่รู้บางทีเราจับอะไรได้เราก็เล่นได้เหมือนกัน
นะฮะ ใช่ใช่มันก็ไปเรื่อยของมันแหละครับ
ใช่ไหมคะ อืมแต่เครื่องดนตรีชิ้นแรกคือขลุ่ยใช่ไหมคะ
คือ ขลุ่ยครับผม
เอออันนั้นคือ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกีตาร์
เป็นกีตาร์
กีตาร์นี่คือตอนมมห้าแล้วฮะมห้ามหกแล้วฮะ
อ๋อ ค่ะแล้วเล่นเป็นวงไหมคะ
คือตอนมสี่ผมมาอยู่กรุงเทพแล้วตอนนั้นอยู่โรงเรียนวัดมกุฏก็จะมีวงดุริยางค์วงโยธวาทิตเขากำลังจะประกวดพอดีแล้วก็ขาดตัวอยู่ตัวหนึ่งแล้วผมบังเอิญเดินเข้าไปในห้องเขาคือจะไปสมัครผมนึกว่าเป็นห้องดนตรีรวม
อืม
เพราะเห็นเขียนว่าห้องดนตรี
อืม
ก็เข้าไปจะไปสมัครขลุ่ย
อืม
จะไปสมัครขลุ่ยแล้ว ก็เข้าไปแล้วเฮ้ยมัน
งงเอ๊ะเขากำลังคัดเลือกกันอยู่
ทำไมมันมีแต่ ตอนนั้นเขาไปอยู่ประซ้อมกันอีกห้องหนึ่งครับห้องว่างๆเลยเข้าไปก็มีพวกเครื่องดนตรีสากลวางเป็นตัวใหญ่ๆเป็นแตรตัวใหญ่ๆ
ค่ะ เออ
ผมก็เฮ้ยผิดห้องแล้วก็จะเดินออกอาจารย์แกก็เดินสวนมาพอดีอาจารย์ชื่ออาจารย์พานีโพธิอาจนะฮะเป็นเป็นเป็นคนคุมดูแลวงดนตรีวงนี้ก็เดินสวนเข้ามาพอดีอ่ะเดี๋ยวมาทำอะไรอ่าผมจะมาสมัคร สมัครเล่นดนตรีครับ เอาเลยไปเป่าเลยหยิบเลย จะอธิบายว่าเราจะมาจะมาสมัครขลุ่ยจะมาสมัครดนตรีไทย
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอึ้งอึ้งก็เขาให้ไปหยิบอ่ะก็ไปหยิบอันไหนลองเป่าดิปุ้งอ่ะเป่าออกเสียงได้เอาเฮ้ยหัดเลย
ฮะแล้วตอนนั้นเป่าอะไรอ่ะตอนนั้นเป่าอะไร
<laughs> ก็สูเออเป็นเป็นทูบ้าฮะคือถ้าเป็นเป็นเครื่อง
อ๋อ มันก็จะคือเราเป่าขลุ่ยได้แล้วมันก็จะ
เป่าครับคนละเรื่องเลยฮะไอ้ขลุ่ยนี้เราเราเราเป่า
เหรอ
อย่างนี้แต่ไอ้พวกเครื่องเป่าที่เป็นเป็นเป็น
เออ
brass เนี้ยมันจะต้องเอาปากเข้ามาในเขาเรียกว่ากำพวดถ้าภาษาภาษา
เออในเครื่องอ่าอ่า
mouthpiece นะฮะก็คือ <coughs> อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้คนละเรื่องแต่ว่า มันบังเอิญมันเป่ามันมีเสียงออกมาได้ก็ก็ก็เลยยาวก็เลยยาว้มันใช่ก็ก็
โอ ก็เลยฝึกเลย เข้าดุริยางค์เลย
ก็ยังงงๆจนแบบนั้นผมไม่รู้ด้วยเขาว่ามีการประกวดมีแข่งอะไร
อ๋อ
ก็ก็เข้าไป
แล้วเข้าไปยังไงฮะเข้าไปก็เลยเข้าไปอยู่กับวงเขาเลย
ก็เข้าใช่ก็ก็กลายเป็นตัวจริงไปเลย
ซ้อมเซิร์มอะไรกันเลย โอ้โหเห็นไหม
ก็
เห็นไหมเหมือนกับเหมือนกับจังหวะนะมันเป็นจังหวะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ข้างบนเหมือนกับ
มันสิ่งที่เบื้องบน
เขาดีไซน์มาเองเหมือนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นเหมือนกับพระเจ้าให้มาแล้วอะกำหนดไว้แล้วอะเนาะ
นะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆก็ดีฮะดีฮะ
สุดท้าย ก็เลยได้อยู่วงดุริยางค์ของโรงเรียน
ครับ ใช่แล้วก็ไปเห็นใช่ใช่ฮะแล้วก็
วัดมกุฏใช่ไหมคะ โอ้โหโรงเรียนเขามีชื่อด้วยอะเรื่องดุริยางค์เนี่ย
ก็ปีนั้นก็ได้ได้ถ้วยพระราชทานนะฮะ
เออ อ๋อ
ปีสองเก้าก็
โอ้โห
แต่ว่าไอ้ที่กีตาร์นี่คือไปเห็นเพื่อนเล่นเพื่อนมัน
ที่ที่นี่เหรอ
ใช่ที่ในวงนี่แหละเพื่อนเขาเล่นกันก็ก็อยากเล่นบ้าง
อ๋อ อืมก็เล่นเองอีกไหม
ก็เล่นก็ยืมยืมเป็นกีตาร์ยืมฮะ
ยืมเขาเล่นก่อน ยืมเขาเล่นก่อนเอ๊ะทีสองทีเอ้าทำไมจับคอร์ดได้อะไรได้
ยืมเขาเล่น ใช่ใช่
โอ้เห็นไหมมีพรสวรรค์น่ะ
แล้วว่า มันไม่มีกีตาร์ของตัวจริงๆเครื่องดนตรีสำคัญมากถ้าจะเล่นดนตรีมันต้องมีเครื่องดนตรีชิ้นนั้นๆเป็นของตัวเองเนี่ย
เออเออ
ซึ่งเราจะไปเป่าซูซโฟนไอทูบ้าที่เราจะเอาไปเป็นยึดมาเป็นเครื่องดนตรีประจำตัวมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันแพงไอ้พวกนี้มันแพง
โอ้ยถ้าทำจะแพงนะเครื่องพวกเนี้ยเออ
แพงฮะเป็นเป็นแสนฮะมีขึ้นไปเป็นแสนฮะในสมัยนั้นด้วยซ้ำ
ค่ะ เออเอากีตาร์แล้วกันกีตาร์ยังถูกหน่อย
กีตาร์ก็ยังยืมไม่กล้าขอตังค์พ่อซื้อหรอกพ่อไม่ให้
โอ้ ย ดีนะไม่กล้าขอตังค์
ไม่โอ้โหเมื่อก่อนนี่
เด็กๆจำเอาไว้นะเด็กๆดูแล้วจำเอาไว้ไม่กล้าขอต้องกลัวไว้ก่อนกลัวพ่อแม่ไว้ก่อนไม่ต้องขอ
คือขอเรื่องอื่นเรื่องเรียนจะกล้าขอแต่ถ้าขอเรื่องเล่นนี่จะไม่ค่อยกล้า
เออ อืม
แล้วอีกอย่างดนตรีเนี่ยไม่มีใครเขาคิดว่ามันจะเอาเป็นอาชีพได้คำว่าเล่นดนตรีก็ยังอยู่ในทุกวันนี้นะฮะทั้งที่คนที่เรียนดนตรีต้องตั้งใจแล้วก็ต้องใช้พลังพอๆกับเรียนวิชาอื่นๆเลยแต่ว่า
อืม อืม
ก็ยังใช้คำว่าเล่นกันอยู่
เออ
ไม่มีใครบอกว่าจริงดนตรีกันเลยหรือว่าทำงานดนตรีแต่ว่าก็บอกว่าเล่นดนตรีเออ
เออ เออทำงานดนตรีทำงานดนตรีเออต่อไปเราจะต้องพูดแล้วล่ะ
พอฟัง อืมพอฟังเป็นเล่นอืมแล้วพอฟังเป็นเล่นมันก็เลยดูไม่มีค่าเท่าไหร่
ว่าทำงานทางด้านดนตรีกันดีกว่า อืมแต่จริงๆแต่จริงๆเคยมีคนบอกนะว่าการเล่นเนี่ยคือการเรียนรู้ตลอดกาล
ในในสายตาผู้ใหญ่ ครับ ใช่
ก็เหมือนกับว่าเราเล่นแล้วเราก็เรียนรู้พัฒนาไปได้ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้แล้วก็เลยจับกีตาร์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
นั่นแหละฮะ ก็ก็ยังฮะยืมเพื่อนเล่นยืมก็
ยืม ยืมเล่นไปก่อน
มันว่างก็ ยืมบ้างชั่วโมงสองชั่วโมงวันหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงปิดเทอมมันไปเจ็ดวันกลับต่างจังหวัดแล้วก็ยืมเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราก็ขอยืมเจ็ดวันเลย เออก็ดีนะ
เวลาว่างๆเราไม่มีกีตาร์เราก็จะโต๊ะโต๊ะเรียนผมนี่ผมจะขีดขีดเส้นหกเส้น
อืม ไอ้กีตาร์มันมีหกกี่สายอะหกสายเออ
ใช่มันมีเหมือนสายกีตาร์อย่างเงี้ยฮะเราก็จะขีดเส้นบนหกเส้นบนโต๊ะแล้วก็ขีดเส้นขวาอย่างเงี้ย
เอออ๋อ เออ เออ
แล้วเราก็จะหัดจับ
โอ้ยตายแล้วดีเออเก่งอ่ะ
จับบนโต๊ะ
ตามตามคอร์ดไปใช่ไหม
ใช่ก็หัดจับไปเรียนเรียนหนังสือแล้วก็หัดจับไป
เออเออแล้วเรียนไหมเนี่ยหนังสือเรียนไหม
แต่ว่า <laughs> เรียนฮะเรียน
เรียน
ก็เรียนฮะก็รอดมาได้ครับ
เออ
นะฮะก็ก็จะเป็นลักษณะหรือไม่ก็มาจากแขนตัวเองเลยว่าฝึกฝึกไปเรื่อยก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาได้กีตาร์มาก็มา
โอ้โอ้เก่งอันนี้ เออ
มันมันไม่ใช่เรื่องเก่งนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบอยากเล่นให้ได้มากกว่า
อืมอืม
คือผมว่าดนตรีนี่มันเออมีใจใช่
คือเรามีใจให้อ่ะ มีใจให้
คือวิชาวิชาพวกนี้มันต้องมีความรักต้องมีความรักไม่งั้นมันมันก็ไม่รักเราเหมือนกัน
อืม ค่ะ เออโอ้ใช่
มันมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ท่องจำได้อย่างเดียวมันต้องเป็นเรื่องที่แบบ
เออเออ
เข้าใจแล้วก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน
อืมอืมแล้วก็ฝึกซ้อมด้วย
ใช่ฮะ
นะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวชีวิตวัยเด็กอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซิวัยรุ่นวัยรุ่นต่อจากวัดมกุฏไปไหนฮะ
เอ่อสวนดุสิตครับราชภัฏสวนดุสิตรุ่นแรกๆเลยฮะ
สวน ราชสวนดุสิตอ๋อรุ่นแรกๆเลย
ที่ที่เป็นวัดที่เป็นเป็นออกแบบนิเทศศิลป์
อ๋อเอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูซิชีวิตในรั้ว
ศิลปกรรม
มหาวิทยาลัยเป็นยังไง
อืมยังเรียกว่ามหาลัยไม่ได้เพราะตอนที่สมัยผมนี่อ่าตอนนั้นยังไม่เป็นตอนนี้เป็นแล้ว
ยัง ตอนนั้นยังไม่เป็น ตอนนี้เป็นแล้วนี่ตอนนี้เป็นแล้วอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อขอบคุณค่ะ
นะฮะใช่ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ